ดวงประจำสัปดาห์นะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ก็กินเวลาตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม 2564 ถึงวัน เสาร์วันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคม 2564 นะพูดมาหลายคลิปแล้วแต่ว่ายังสะดุดอยู่ดีอ่ะสัปดาห์นี้นะครับต้องเตือนคนที่เกิดวันพฤหัสบอกก่อนที่จะเริ่มดูดวงกันว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงภาพรวมนะครับหลายๆคนที่เกิดวันพฤหัสนะไม่ได้ดูเป็นแบบเฉพาะเจาะจงใครนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณฟังผมแล้วอะไรที่รู้สึกดีก็เก็บและเอาไปเป็นกำลังใจให้ตัวเองนะครับอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกไม่ดีก็ฟังไว้เป็นแนวทางป้องกันแก้ไขแล้วก็ทิ้งมันไปนะครับอย่าเก็บไปเป็นทุกข์ ตอนนี้สถานการณ์ต่างๆของประเทศเราก็ย่ำแย่และเครียดพออยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่ามาทุกข์เพราะผมเพิ่มนะครับฟังไว้เป็นแนวทางชีวิตไปไม่จำเป็นว่าเรื่องร้ายๆเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นกับคุณนะมันเป็นดูดวงภาพรวมถ้าอยากจะดูดวงแบบส่วนตัวก็ทักกันเข้ามาที่เพจหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ครับ วันพฤหัสนะครับ ต้องบอกว่าต้องดิ้นต้องเหนื่อยกันหน่อยนะครับต้องเยอะเลยนะสัปดาห์นี้ได้ไพ่ทั้งไพ่งานไพ่เงินเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะบางท่านอาจจะถูกบีบให้ออกจากงานหรือว่าถูกบีบให้ลงออกจากตำแหน่งนะครับ อาจจะใช้วิธีบีบโดยการเพิ่มหน้าที่เพิ่มความรับผิดชอบให้เรามากขึ้น เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับเจอโจทย์ยากๆการเรียนอาจต้องซ่อมต้องส่งงานเพิ่มคนทำงานต้องวิ่งหาลูกค้าต้องติดต่อพูดคุยขอความเห็นใจจากอีกฝั่งหนึ่งเยอะนะครับหรือต้องหาแหล่งรายได้ใหม่ๆกลุ่มลูกค้าใหม่ๆนะครับเป็นช่วงของการแข่งขันทำยอดซึ่งก็แต่ละยอดเนี่ยกว่าจะได้มามันก็เหนื่อยมากๆนะเห็นนะว่าเป็นไพ่ชาริออตมันต้องคุมมันปัญหาอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องบอกกันว่าสติครับคุณอาจจะต้องใช้การสวดมนต์นั่งสมาธิทำสมาธิเพื่อลดทอนความเครียดจิตใจมันลงไปด้วยนะครับเรื่องของการเงินเครียดมากใช้มากครับนะครับเงินไม่ค่อยพอใช้หรอกได้มาเท่าไหร่ก็ควักก็จ่ายไปหมดนะครับบางอย่างเนี่ยมันพอเครียดปุ๊บมันก็จะซื้อของตามใจตัวเองมากๆนะครับเอาเงินในอนาคตมาหมุนมาใช้ก่อนนะครับของที่อยากได้ก็กล้าซื้อกล้าใช้ทั้งๆที่ดูแล้วเนี่ยมันยังไม่ การเงินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะขอให้จัดการบริหารการเงินสักนิดนึงแตะเบรกเหยียบเบรกตัวเองสักนิดนึงถ้าเครียดมากก็ไปออกกำลังกายหรือว่าใช้แรงอื่นๆอย่าใช้เงินบำบัดครับไม่งั้นอาจจะเดือดร้อนตอนปลายสัปดาห์หรือสัปดาห์หน้าอาจจะเดือดร้อนเรื่องของการเงินได้นะ ความรักครับคนโสดนะครับใจหนึ่งก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ใจหนึ่งก็ยังไม่ลืมแฟนเก่าใช้คำนี้แล้วกันอยากเริ่มต้นก็อยากแฟนเก่าก็ยังไม่ลืมเลือกรอทั้งที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ จริงๆ จริงๆตอนนี้มันก็มีคนเข้ามาชอบแต่ก็ยังรอยังติดอยู่กับอดีตอะไรแบบนี้หรือไปรักไปชอบคนที่เขาอยู่ไกลกว่านะครับหรือคิดถึงมากๆต้องรอเวลาเจอตัวกันเป็นๆไปแอบชอบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วรู้ว่าเขา มีใจให้ด้วยเหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นความไม่เหมาะสมมันจะ คือต้องใช้การรอความรักอย่างเดียวเลยนะครับคนมีคู่อาจห่างกันด้วยเรื่องของงานนะครับเรื่องของระยะทางถึงอยู่ไกลกันก็เหมือนไม่ได้อยู่ใกล้นะครับขออภัยใหม่ถึงอยู่ใกล้กันก็เหมือนไม่ใกล้นะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างคิดแต่เรื่องของส่วนตัวเรื่องของงานไม่ได้ทะเลาะกันแต่ก็ไม่หวานนะครับไม่ได้เอาอกเอาใจกันเหมือนเดิมนะสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสทุกท่านโชคดีครับ
ฟังดวงประจำสัปดาห์จบแล้ว หมอมิ้นอยากจะรบกวนทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ ใครที่ใจดีกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้ หมอมิ้นอัพคลิปอะไร อัพดวงประจำสัปดาห์ จะได้กดเข้ามาฟังกันได้ทันทีนะครับ